กองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์จังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 พลตรีสาธิตแตงมีแสง ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ ค่ายสิริกิติ์เป็นประธานนำข้าราชการพลเรือนกำลังพล พร้อมด้วยสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลปืนใหญ่ ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 18 รูป และร่วมประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 ที่สโมสรนายทหารกองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์จังหวัดลพบุรี โอกาสเดียวกันนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ยังได้นำข้าราชการกำลังพลและสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลปืนใหญ่ ร่วมประกอบพิธีกล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี เทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ในการทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งได้ตั้งพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ ในการสืบสานรักษาต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริการทรงงาน เพื่อการบรรเทาความทุกข์ยากความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งกองพลทหารปืนใหญ่ยังได้เชิญชวนกำลังพลและครอบครัว ร่วมลงนามถวายพระพรในระบบออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์กองพลทหารปืนใหญ่ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในวันที่ 3 มิถุนายน 2566